ภาษีหุ้นนอกเรื่องใหญ่ของนักลงทุนทำยังไงให้ไม่เสียภาษีแพง มา Wealth กันค่ะ ภาษีหุ้นนอกเนี่ยนะคะเป็นหนึ่งในตัวแปรสำคัญที่จะมาหักจากผลตอบแทนของเราไปไม่น้อย ซึ่งเราเนี่ยจะโดนภาษีลงทุนนอกก็ต่อเมื่อทำครบ 3 ข้อนี้ 1. ลงทุนแล้วได้ผลตอบแทน เช่นกำไรจากส่วนต่างของราคา ดอกเบี้ย หรือว่าเงินปันผล 2. นำเงินกลับมาในประเทศไทย และ 3. อยู่ในประเทศไทยตั้งแต่ 180 วันขึ้นไป ใครที่รู้ตัวว่าทำครบ 3 ข้อนี้ แต่อยากเสียภาษีน้อยหรือว่าไม่เสียภาษีเลย ลองมาดู 4 วิธีนี้กัน 1. ไม่แลกกลับมาเป็นเงินบาท เช่นเราเนี่ยขายหุ้น Apple ได้กำไร 1,000 ดอลลาร์สหรัฐ ตราบใดที่เงินก้อนนี้ยังไม่ถูกแลกกลับมาเป็นเงินบาท ก็ไม่ต้องเสียภาษี 2. นำเฉพาะส่วนที่เป็นเงินต้นกลับมา โดยเราต้องประเมินตัวเองตามข้อเท็จจริง และอย่าลืมเตรียมเอกสารประกอบ 3. ลงทุนในทางเลือกการลงทุนอื่น ๆ ที่คล้ายกัน แต่ได้ประโยชน์ทางภาษี เช่น ลงทุนใน DR หรือกองทุนรวมที่มีนโยบายลงทุนในต่างประเทศ แทนการลงทุนหุ้นหรือ ETF นั้นโดยตรง เป็นต้น และ 4. ขาดทุน ซึ่งจะนับเป็นรายธุรกรรม ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราได้กำไรจากหุ้น Microsoft มา 10,000 บาท แต่เราขาดทุนจากหุ้น Amazon 20,000 บาท เราก็ยังต้องเสียภาษีจากการได้กำไรหุ้น Microsoft จะเอาผลขาดทุนจากหุ้น Amazon เนี่ยมาหักล้างกันไม่ได้ รู้แบบนี้แล้วอย่าลืมเตรียมตัวเรื่องภาษีกันตั้งแต่ตอนนี้ เพราะถ้ารอให้ถึงปลายปี รู้ตัวอีกทีอาจจะไม่ทันแล้วก็ได้นะคะ